มันเป็นความ น่าอับอายนะครับ สภาเนี่ย ไปเกี่ยวข้องอะไรนะครับกับ ใครจะเป็น ออกจากพรรคหรือใครจะไปเป็นกบฏหรือ
แต่ไปดูตัวแปรต้นเขาแบ่งพรรคการเมืองออกมานะเพื่อต้อนควายเข้าฝูงเดี๋ยวถึงเวลาจะเข้าใจว่าต้อนควายเข้าฝูงคืออะไรผมยังไม่บอกแล้วกัน นะครับแล้วจะเข้าใจ ตอนนี้มันใช้เวลาหน่อยนะการเมืองมันมีเวลาผมบอกเลยก็ได้แต่ว่ามันไม่ดีนะให้เขาทำให้เสร็จก่อน แต่ตอนนี้เขาทำไวเกินไปมันให้ทำให้ภาพของพลเอกประยุทธ์เนี่ยมันขาดเสถียรภาพทางการเมือง ส่วนหมอบางคนบอกว่าพลเอกประยุทธ์ต้องไปตรวจสุขภาพจิตโน่นนี่นั่นน่ะเออมันก็เป็นเป็นวิธีการตอบโต้ทางการเมือง ในเชิงงานสังเคราะห์ง่ายๆเลยรัฐบาลยังไม่ล่มหรอกเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยทำไมอ่ะในการอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยไม่ผ่านไม่มีการลงมติ ลงมติไม่ลงมติพลเอกประยุทธ์ก็รอด สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะหนีไม่พ้น นะครับการที่มีการประเมินของนักวิเคราะห์ประเมินในส่วนของนักการเมืองอดีตคณะกรรมการการเลือกตั้ง นะครับอย่างสมชัยก็ฟันธงบิ๊กตู่จะไม่พ้นกุมภาพันธ์นี้แน่นอนสวัสดีเจ๊งแน่ ต้องมีการยุบสภา เกิดขึ้นไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์และก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
สภาเนี่ยอับอายน่าอับอายแล้วก็ล้มซ้ำซากนะครับ อับอายยังไงครับ ก็ น่าอับอายไหมครับอยู่ๆเนี่ยนะครับ พรรคพลังประชารัฐเนี่ยจะประชุมสสพรรคนะครับ ก็แทนที่คุณจะประชุมเวลาไหนก็ได้ คุณกลับมาประชุมเวลาที่สภากำลัง มี การประชุมสภาอยู่ แล้วเมื่อวันพุธที่สิบเก้ามกราคมที่ผ่านมาเนี่ยมีกฎหมายสำคัญพระราชบัญญัติที่สำคัญเข้าก็คือเงินกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษากยศกำลังเข้าด้วยซึ่งเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์นะครับ กับ นักเรียนนะครับ กำลังเข้าอยู่ด้วยเนี่ยแต่คุณกลับมาทำให้สภาล่มนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ย มันน่าอับอายไหมล่ะคนทำให้สภาล่มเนี่ยกลับเป็น พรรคแกนนำรัฐบาลซะเองนะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยก็จะเห็นนะครับอย่างเมื่อวันศุกร์เนี่ยนะครับ ก็ มีการอภิปราย เรื่องของไทย นะครับก็ปรากฏว่า ก็มีการอภิปรายกันตั้งแต่เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับ ก็เรื่อยมาจนถึงประมาณเวลา สิบหกนาฬิกา นะครับสุดท้ายเนี่ยอยู่ๆก็ปิดการประชุมไปนะครับเพราะว่า ไม่กล้าให้มีการโหวตไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวสภาก็จะล่มซ้ำซากอีกนะครับเนี่ยมันเป็นความ น่าอับอายนะครับ สภาเนี่ย ไปเกี่ยวข้องอะไรนะครับกับ ใครจะเป็น ออกจากพรรคหรือใครจะไปเป็นกบฏหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับสภาก็ต้องทำหน้าที่ของสภานะครับผมเลยตั้งฉายาว่า สภาอับอายล้มซ้ำซาก
พวกเราพรรคฝ่ายค้านไม่มีเงินงบประมาณไม่มีเงินภาษีของพี่น้องประชาชนเราก็ใช้อำนาจหน้าที่สสแก้ไขปัญหากับพี่น้องประชาชนได้ครับ
รุ่นเก่า
อายุเท่าไหร่ครับแก่เนี่ย
ฉันรักพระเจ้าแผ่นดิน
อายุเท่าไหร่อะ
ฮะ
อายุเท่าไหร่
โอ้ยจะหกสิบแล้ว
โอ้ยแก่กว่าแม่ผม
อ่ะก็ก็แก่กว่าแม่คุณแต่ฉันรักพระเจ้าแผ่นดิน
สวัสดีคุณป้า
ฉันรักพระเจ้าแผ่นดินค่ะ
สวัสดี ครับรักษาสุขภาพครับ สวัสดีครับสวัสดี
รักษารักษาอยู่แล้วค่ะสุขภาพ
ครับเชิญครับ
วันนี้นะครับทีมเรานะมาหาเสียงระดับเบอร์หกนะครับคุณเพชรกรุณพลอย่าลืมนะครับสามสิบมกราคมนี้ไปเลือกตั้งกันนะครับฝากด้วยนะครับรักษา
ดี
ไอ้ฟัง
สุขภาพครับ ร้องได้ร้องได้
อ้าวก็เอาเราผิดตรงไหนอะ
พอแล้วแม่ร้องเลิกร้องแล้ว
อะไรคะฉันเป็นคนรุ่นเก่า ฉันรักพระเจ้าแผ่นดินแน่
ไหนไปไหนไหน
สมชัยศรีสุทธิยากรซึ่งเป็นอดีตคณะกรรมการการเลือกตั้งได้โพสต์ข้อความบน Facebook นะครับว่าอาการหวาดวิตกที่ไม่เคยปรากฏของชายชาติทหาร นะครับวันที่อาวุธอยู่ในมือเขาดูฮึกเหิมกล้าหาญกล้าสวนกล้าทุบโต๊ะไม่เกรงกลัวใคร วันนี้ เขายังเป็นใหญ่ มีกลไกต่างๆออกมาเกื้อหนุนจุนค้ำจุนอำนาจนะครับ ความก้าวร้าวหยาบคายยังเห็นได้ตลอดจากคำพูดจาเขาบอกว่าเขาไม่ใช่นักการเมืองแต่ เมื่อเขาเล่นการเมืองเขากลับไม่รู้จักคำว่าน้ำใจนักกีฬา นะครับเขาแข่งขันด้วยแต้มต่อความได้เปรียบผู้อื่นพอชนะก็อ้างความชอบธรรมทั้งๆที่โกงมาสารพัด วันนี้น่าจะแปลกที่ต้องมาร้องเพลงปลอบใจ เหมือนกับรู้อนาคตแต่ยังฝืนนะครับชีวิตที่มีขึ้นมีลงหมากที่เดินผิด ก็ต้องรับชะตากรรมนะครับรู้ว่าแพ้แต่ยังฝืนปลอบใจตัวเองไปวันๆแทนที่จะ ได้ความเห็นใจ จะกลายเป็นว่าวันที่เจ็บช้ำในชีวิตคือวันที่ลงจากอำนาจ แล้วมีแต่คนซ้ำเติมไม่เกินสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ครับ นะสมชัยได้โพสต์ข้อความแบบนั้นซึ่งก็สาเหตุที่เกิดขึ้นเอาเริ่มต้น นะครับมาจากการที่ธรรมนัสย้ายนะครับไปตั้งพรรคเศรษฐกิจใหม่นะครับและล่าสุดธรรมนัสก็ประกาศว่าจะตั้งสาขาของพรรคเศรษฐกิจใหม่ไปทั่วประเทศและก็มีการประกาศ อย่างเป็นทางการไปแล้ว นะครับนอกจากนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับบอกว่า พรรคพลังประชารัฐจะต้องยื่นเรื่องหลังจากที่มีการลงมติขับ ยี่สิบเอ็ด สสพ้น จากพรรคภายในระยะเวลา สิบห้า วัน สดศรีนะครับอดีตคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ลาออกจากพรรคพลังประชารัฐ นะครับเรืองไกรนะครับก็ลาออกจากพรรคพลังประชารัฐ นะครับคาดกันว่าจะไปที่พรรคเศรษฐกิจใหม่เพื่อที่จะอยู่พรรคการเมืองใหม่สื่อก็พาดหัวกันใหญ่เลยนะครับบอกว่าพลังประชารัฐเลือดไหลไม่หยุดประเด็นที่น่าสนใจคือ มันเกิดอะไรขึ้นและ รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จะเจ๊ง ในเดือนกุมภาพันธ์หรือไม่ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองผมอธิบายหุ้นส่วนก่อนนะครับ การที่วิเคราะห์เรื่องของตัวแปรต้น นะครับผิดโดยเริ่มต้นจากปรากฏการณ์ปรากฏการณ์เรื่องของธรรมนัสออกจากพลังประชารัฐมีการ impeachment หรือการขับออกจากพรรค ทำให้มีการวิเคราะห์สถานการณ์ไปต่างๆนานาโดยคาดว่าเป็นการแตกกันเองระหว่างพลเอกประวิตรพลเอกประยุทธ์และธรรมนัสจึงเป็นที่มาของการวิเคราะห์สถานการณ์การเมืองว่าจะมีการยุบสภานะครับจะมีการลาออก นะสองประการนี้กำลังเกิดขึ้นฝ่ายค้านนะก็บอกว่ารัฐบาลของพลเอกประยุทธ์นั้นข้าวยากหมากแพงสินค้าแพงหลังจากอภิปรายในการลงมติแล้วจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าวิกฤตศรัทธา นะนี่คือกลยุทธ์ทางการเมืองที่เขาเดินกันไป แต่ในเชิงงานสังเคราะห์ไม่ใช่ พอตัวแปรต้นคือไปตีความในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองผิด มันก็สร้างตัวแปรตามจนกระทั่งเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งมีข่าวลือบอกว่าเดือนกุมภาพันธ์ไม่รอดพลเอกประยุทธ์จะต้องพ้นจากตำแหน่งจะมีการตั้งรัฐบาลเฉพาะกาลขึ้นมาก่อน นะครับจากนั้นจึงจะไม่จัดให้มีการเลือกตั้ง จริงไหมไม่จริงอ่ะ ทำไมเป็นแบบนั้นมัน มันขัดหลักยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง ถามว่าเสถียรภาพของรัฐบาลเนี่ยเพียงพอไหม ก็มีมากกว่าฝ่ายค้านตอนนี้ถ้าออกไปยี่สิบเอ็ดคนก็มีประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด เสียงก็เพียงพอปิ่มน้ำไหมก็ก็โอเคอ่ะมันยังไปได้อ่ะนะครับก่อนหน้านี้มีสามสิบกว่าน่ามากกว่าฝ่ายค้านสามสิบกว่าตอนนี้ก็มียี่สิบ สิบกว่าประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด มาอีกคนนึงก็กลับมาจากเศรษฐกิจใหม่อีกคนนึงก็เป็นสิบแปดคน นะครับสถานการณ์เป็นแบบนี้ส่วนสดศรีล่ะมันเกิดอะไรขึ้นเชิงปรากฏการณ์วิเคราะห์ นะครับก็สดศรีเขาออกไปก็สดศรีเขาไปอยู่พรรคเศรษฐกิจใหม่พรรคเศรษฐกิจสดศรีเป็นใครก่อน นะครับสดศรีเขาเป็นอดีตคณะกรรมการการเลือกตั้งอ่ะ เขาเป็นอดีตคณะกรรมการการเลือกตั้งนั่นหมายความว่าเขาต้องมีความชำนาญเรื่องของการเลือกตั้งเพราะเขามีความชำนาญเรื่องของกฎหมายการเลือกตั้ง นะครับพอไปอยู่พรรคเศรษฐกิจใหม่พรรคเศรษฐกิจใหม่จะแข็งมากขึ้น นี่คือหลักเลย นะครับ ส่วนเรืองไกลอ่ะเรืองไกลบอกจะไปอยู่ข้างนอกอย่างนั้นอย่างนี้ก็เป็นกลยุทธ์ของเรืองไกลแต่เรืองไกลจะไปเศรษฐกิจใหม่มันมีโอกาสสูงเพราะคนเอามาคือธรรมนัส เห็นไหมเราเห็นหลักอะไรเห็นไหมก็จะมาธรรมนัส แต่ สิ่งที่น่าสนใจไปกว่านั้นเนี่ยสมชัยเป็นใครก่อนนะ สมชัยเป็นอดีตคณะกรรมการการเลือกตั้งเป็นเลขาคณะกรรมการการเลือกตั้งถูกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรี นะฮะแล้วก็เป็นหัวหน้ารักษาความสงบเรียบร้อย ทำการ สั่งปลดจากคณะกรรมการการเลือกตั้ง ก็เลยสมชัยก็เลย <laughs> ไม่ค่อยเท่าไหร่กับพลเอกประยุทธ์เท่าไหร่ นะครับนี่ก็สิ่งที่เกิดขึ้น นะครับเนื่องจากพฤติกรรมเป็นปฏิปักษ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็สั่งให้พ้นจากการเป็นคณะกรรมการการเลือกตั้งนะทำให้สมชัยก็มาอยู่ตรงข้าม กับพลเอกประยุทธ์เอาล่ะเราเห็นพฤติกรรมของตัวบุคคลแล้ว นะครับ เกม ตอนนี้โอกาสจะมีการเลือกตั้ง นะครับใหม่ยุบสภานายกรัฐมนตรีลาออกในเดือนกุมภาพันธ์ไหมยังทำไมสมชัยเชื่อเดือนกุมภาพันธ์เพราะจะมีการ impeachment หรือการอภิปรายไม่ไว้วางใจแต่ไม่มีการลงมติ นั่นหมายความว่าไม่จำเป็นจะต้องใช้เสียงข้างมาก นะครับประเด็นที่สำคัญไปมากกว่านั้น ยี่สิบเอ็ด สสเนี่ยนะครับของพรรคที่จะย้ายไปใหม่ก็เศรษฐกิจใหม่คือพลังประชารัฐย้ายไปคือพรรคเศรษฐกิจใหม่เนี่ย นะที่ย้ายไปปรากฏว่าไงทราบไหมฮะ ปรากฏว่านะฮะเขาขอขออะไรเนี่ยนะเดี๋ยวผมหาเออเนี่ย ชินวรนะครับ ชินวรเนี่ยออกมาโป๊ะเลย นะฮะ บอกว่ายี่สิบเอ็ดสสนะครับที่ออกไปจากพรรคพลังประชารัฐเนี่ย นะ ขอการประชุมสภาขอนั่งฝ่ายรัฐบาล ในการประชุมรัฐสภา คือในสภามีฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาล แต่ปรากฏว่ายี่สิบเอ็ดคนเนี่ยขอไปนั่งฝ่ายรัฐบาล คุณส่วนเข้าใจอย่างฮะ นั่นหมายความว่ายี่สิบเอ็ดคนออกไปอ่ะรวมทั้งธรรมนัสอยู่ฝั่งรัฐบาลอยู่นะแต่ไปตั้งพรรคการเมืองใหม่การตั้งพรรคการเมืองใหม่ได้เนี่ยหรือจะถอนออกจากพลังประชารัฐได้เนี่ย เพื่อให้สถานะความเป็นสสยังเป็นอยู่จะต้องมีการถูกขับออกหรือการ impeachment เท่านั้น จึงเป็นที่มาของการขับออก ไม่ใช่แตกกัน นะครับต้องเข้าใจการเมืองมันสลับซับซ้อนหน่อยนะ นะครับทำไมเป็นแบบนี้ เพราะเขากลัวว่าสสจะหนี ย้ายพรรคง่ายๆก็เลยต้องให้พรรคมีมติคือเจตนายอมให้ออกยินยอมให้ออกจึงเป็นที่มาของการขับออก การเขียนรัฐธรรมนูญถึงบอกแต่แรกไงมันมีปัญหาไปไปมาต้องมาเล่นเกมเนี้ยขับออกยอมให้ออกยอมไม่ยอมให้ออกเพราะกลัวที่ผ่านมาสสมันย้ายไปย้ายมารัฐบาลจะไม่มีเสถียรภาพฝ่ายค้านไปรัฐบาลรัฐบาลไปฝ่ายค้านเนี่ยมันทำให้รัฐบาลล่มง่ายๆ คือหลักมันวางรัฐธรรมนูญมันวางผิดนะมันก็เลยกลับมาเป็นสถานการณ์แบบนี้วนเหมือนเดิมคนทำไมวิเคราะห์แบบนั้นเพราะโดยส่วนใหญ่ไปยึดประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นสมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ นะครับที่เกิดขึ้นในสมัย หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมช ก็มาเป็นหลักมองว่าแบบนี้ยุบสภาแน่ พูดอย่างนี้มากี่ปีแล้วเนี่ย กี่ปีละ ผมบอกเป็นไปไม่ได้ นะครับบอกคราวนี้บอกกุมภาไม่รอดทำไมกุมภาไม่รอดเพราะกุมภาจะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจเขาเชื่อว่าจะไม่รอดละมันจะเกิดวิกฤตศรัทธาไงก็ลาออก แต่ไปดูตัวแปรต้นเขาแบ่งพรรคการเมืองออกมานะเพื่อต้อนควายเข้าฝูงเดี๋ยวถึงเวลาจะเข้าใจว่าต้อนควายเข้าฝูงคืออะไรผมยังไม่บอกแล้วกัน นะครับแล้วจะเข้าใจ ตอนนี้มันใช้เวลาหน่อยนะการเมืองมันมีเวลาผมบอกเลยก็ได้แต่ว่ามันไม่ดีนะให้เขาทำให้เสร็จก่อน แต่ตอนนี้เขาทำไวเกินไปมันให้ทำให้ภาพของพลเอกประยุทธ์เนี่ยมันขาดเสถียรภาพทางการเมือง ส่วนหมอบางคนบอกว่าพลเอกประยุทธ์ต้องไปตรวจสุขภาพจิตโน่นนี่นั่นน่ะเออมันก็เป็นเป็นวิธีการตอบโต้ทางการเมือง ในเชิงงานสังเคราะห์ง่ายๆเลยรัฐบาลยังไม่ล่มหรอกเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยทำไมอ่ะในการอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยไม่ผ่านไม่มีการลงมติ ลงมติไม่ลงมติพลเอกประยุทธ์ก็รอด นะไม่เชื่อคอยดูฟันธงนะขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ